Morant against McConnell. Pick and roll. Morant. Oh, my word! Holy cow! Oh my partner!
โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะกับช่องยัดห่วงนะครับสำหรับผลการแข่งขันเมื่อเช้าเป็นไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผม Milwaukee Bucks บุกไปชนะอินเดียนาเพเซอร์ 149-136 จูฮอลิเดย์จัด season high ครับจัด 51 แต้ม 8 rebound กับอีก 8 assist อีกคู่หนึ่ง LA Clipper บุกไปชนะเมมฟิสกริซลี่ 141-132 แล้วเซลเวสบุกทำ season high อีกคนครับทำ 36 แต้ม 10 assist สำหรับวันนี้เป็นการพบกันระหว่าง Milwaukee Bucks เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Boston Celtics เวลา 6 โมงครึ่งของพรุ่งนี้เช้าด้วยนะครับเรามาดูผลงานของ Milwaukee Bucks นะครับพวกเขามีทั้งหมดชนะ 55 แพ้ 21 อยู่อันดับที่ 1 ในดิวิชั่น 10 นัดหลังสุดชนะ 7 แพ้ 3 ชนะมา 2 นัดติดแล้วนะครับ เกมที่แล้วได้จูฮอลิเดย์ครับจัด 51 แต้ม 8 rebound 8 assist ยานิส อันเทโตคูมโปจัด 38 แต้ม 17 rebound 12 assist เป็น triple double ส่วนบรูคโลเปสวันนี้จัด 21 แต้ม 8 rebound อีก 3 บล็อก ส่วนแต้ม off the bench ได้ปอติสครับทำ 12 แต้ม 8 rebound ส่วนเรื่องความพร้อมของผู้เล่นนะครับคริสเมเดตันบาดเจ็บพักเป็น day to day นะครับส่วนเจคราเดอร์ก็เหมือนกันนะครับบาดเจ็บเป็น day to day นะส่วนอีกคนหนึ่งที่ต้องพักยาวนะครับเมเยอร์เลนาร์ดบาดเจ็บที่น่องนะครับพรุ่งนี้rule out ออกไป rule out ไป 1 คนบาดเจ็บ day to day ไป 2 คนนะครับสำหรับ Milwaukee Bucks แต่เกมนี้เล่นในบ้านบัคส์ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับ Milwaukee Bucks นะครับเรามาดูกันต่อกันที่ Boston Celtics นะครับพวกเขามีทั้งหมดชนะ 52 แพ้ 24 อยู่อันดับที่ 1 ในดิวิชั่น 10 นัดหลังสุดชนะ 7 แพ้ 3 เกมที่แล้วได้เจสันเททัมครับจัด 28 แต้ม 9 rebound กับอีก 5 assist เจเลนบราวน์เกมที่แล้วทำไม่ถึง 20 แต้มนะครับทำ 18 แต้ม 3 rebound กับอีก 4 assist และยังมีมาคัสสมาร์ททำ 14 แต้ม 5 rebound 2 steal ส่วนแต้ม off the bench ได้มัลคัมบร็อกดอนจัด 13 แต้ม 3 rebound กับอีก 2 assist เกมที่แล้วแพ้ให้วอชิงตันวิสาดไปนะครับ ส่วนเรื่องความพร้อมของผู้เล่นพรุ่งนี้เช้านะครับแกรนท์วิลเลียมพรุ่งนี้เป็น questionable นะครับผมขึ้นบาดเจ็บเป็น day to day ส่วนโรเบิร์ตวิลเลียมก็ขึ้น questionable เหมือนกันนะครับเนื่องจากเขาเจ็บปี๊ดๆที่เข่าขวานะครับต้องไปดูหน้างานอีกที ส่วนเพตันพิชาร์ก็ขึ้น questionable เหมือนกันนะครับผมเนื่องจากปวดที่ข้อเท้าซ้ายนะครับบอสตันเซลติกขึ้น questionable ไป 3 คน ส่วนอีกคนหนึ่งที่rule out ออกไปยาวๆก็คือ ส่วนอีกคนหนึ่งที่rule out ออกไปยาวๆก็คือดานิโลกาลินาลีน่าจะได้ลงเล่น postseason หน้าเลยนะครับสำหรับกาลินาลีเอาไป 1 คน questionable ไป 3 คนครับสำหรับบอสตันเซลติกสำหรับเกมนี้ผมมองว่าเซลติกนะครับเกมที่แล้วฟอร์มผิดคาดไปนิดนึงนะครับเกมวันนี้การเจอกับ Milwaukee Bucks ในบ้านก็เป็นเรื่องยากครับผมพรุ่งนี้คริสเมเดลตันน่าจะกลับมาลงได้นะครับวันนี้ผมให้ Milwaukee Bucks เอาชนะบอสตันเซลติกไปด้วยคะแนนที่มากกว่า 4 อย่างแน่นอนวันนี้ รับรองว่าสูสีดุเดือดแน่นอนครับคู่นี้ใครที่อยากจะตามนะตามไปที่ผู้สนับสนุนที่น่ารักของเราได้เลยนะครับผม Line แอดอยู่ที่คอมเมนต์ใต้ description ใน TikTok สามารถกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ bye.